รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Exercise รายการที่จะแนะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายและการดูแลรักษาสุขภาพค่ะ กับดิฉัน พิมพ์วรรณรัตน์แรงจริงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับท่าออกกำลังกายที่ได้มาจากภูมิปัญญาของคนไทย อย่างการรำไทยและท่าฤาษีดัดตนมาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายกันค่ะ ส่วนท่าที่จะสอนกันในวันนี้จะมีท่าอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับวิทยากรได้เลยค่ะ และในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับรองศาสตราจารย์คำรณสุนทรานนท์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทย ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะ ในเริ่มแรกนะคะท่าออกกำลังกายที่อาจารย์จะสอนกันในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับท่าฤาษีดัดตนจะเริ่มอย่างไรบ้างคะ
ครับการแสดงสาธิตวันนี้ว่าด้วยเรื่องของการฝึกหัดโขน
ค่ะ
ที่จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการฤาษีดัดตน
ค่ะ
ก็จะมีท่าปฏิบัติท่าโขนหรือเรียกง่ายๆว่าการฝึกหัดโขนเบื้องต้น ก็จะมีด้วยกันสามท่านะครับ
ค่ะ
ท่าแรกก็จะว่าในเรื่องของตบเข่า
ค่ะ
ท่าที่สองถองสะเอว
ค่ะ
ส่วนท่าที่สามก็เต้นเสาครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าร่วมสาธิตนะคะ เราอยากทราบชื่อของผู้ร่วมสาธิตค่ะเอ่อรบกวนอาจารย์แนะนำผู้เข้าร่วมสาธิตให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับฟังกันค่ะ
ครับ ครับผู้สาธิตวันนี้นะครับก็มีนายณัฐพลเกิดเอี่ยม
ค่ะ
นายสุภชัยสินธำรงลักษณ์ครับ
ค่ะ มาเริ่มกันในท่าแรกเลยค่ะคุณอาจารย์ค่ะ
ครับก่อนที่เราจะสาธิตเราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการเคาะจังหวะนะครับ
ค่ะ อุปกรณ์ในการเคาะจังหวะมีส่วนสำคัญอย่างไรกับการแสดงคะ
ครับก็เป็นไม้กลับครับแต่ถ้าเราอยู่บ้านเราไม่มีเราก็ใช้จังหวะนับหนึ่งสองสามหรือปรบมือก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม ก็สามารถทดแทนกันได้เหมือนกันค่ะ
ครับผม
เริ่มต้นเลยค่ะ
ครับท่าแรกนะครับก็จะว่าในเรื่องของการตบเข่า
ค่ะ
ตบเข่าในที่นี้ก็คือจะบริหารในเรื่องของลำแขน
ค่ะ
แล้วก็ปลายนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันและก็หัวไหล่นะครับ
อืม ค่ะ
ครับท่าแรกนะครับผู้สาธิตพร้อมนะครับ พร้อม ยกมือขวาขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ ครับเห็นไหมครับ จะยกหัวไหล่
ค่ะ
นะครับระดับแขนนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกันนะครับ
ค่ะ
ปลายคางจะเปิดจะบริหารคอก็ได้บริหารแขนก็ได้บริหารหัวไหล่ก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะต่อไปนับนะครับหนึ่ง
หนึ่ง
นะครับจะสลับทำกันอย่างนี้ไปตลอดนะครับ
อืม ค่ะ
นับ
สอง
นับ
สาม
นะครับในการฝึกหัดโขนเบื้องต้นเนี่ยจะมีด้วยกันนะครับ
ค่ะ
สองอย่างคือหนึ่งเปิดจังหวะ
ประจำ
หรือปิดจังหวะ
ค่ะ
อย่างสาธิตตอนแรกนี่เรียกว่าปิดจังหวะคือหนึ่งหยุด
อืม
สองหยุดสามหยุดนะครับต่อไปครูจะสาธิตในเรื่องของเปิดจังหวะหนึ่งสองสามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมนะครับ
หนึ่งสองสาม
เห็นไหมครับ
อืม
เร็วนิดนึง
หนึ่งสองสาม
เร็วนิดนึงครับ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ต่อไปจังหวะปิดนะครับ หนึ่งหยุด สองหยุด
สอง
อืม
สามหยุดนะครับจบนะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
จังหวะเปิดกับจังหวะปิดก็จะมีความเร็วความช้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ครับผม ครับผม
ในส่วนท่านี้นะคะเรียกว่าท่าตบเข่า
ท่าตบเข่า ครับ
ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนท่าที่สองนี้คือท่าอะไรคะอาจารย์
ท่าที่สองนะครับในการสาธิตวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของถองสะเอว
ค่ะ ท้องสะเอวค่ะ
นะครับถองสะเอวเนี่ยก็จะมีด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อ่าเป็นจังหวะเดียวไม่มีการนับนะครับพร้อมนะครับ
อืม ค่ะ
ยกมือทั้งสองขึ้นมาแล้วหักข้อมือก็หาลำตัวนะครับพร้อมนะครับอันนี้เราจะบริหารตรง
ต้องเกร็งช่วงแขน
ครับช่วง
ค่ะ
แขนนะครับข้อมือนะครับ พร้อมไปทางซ้ายปึ๊บเห็นไหมครับเราจะบริหารเอว
ไปทางซ้าย เอียงคอ
นะครับ ที่เอวก็ได้
อืม ค่ะ
ที่คอก็ได้เห็นไหมครับ
อืม
ต่อไปกลับสลับมา เห็นไหมครับสลับทำไปอย่างเงี้ยจะบริหารที่เอวลำคอก็จะได้นะครับพร้อมกันไป
อืม ค่ะ
จะไม่มีการนับนะครับ
อืม
ไป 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 สังเกตไหมครับ
ค่ะ
เอวจะ ไปตามข้อศอกที่สะทุ้งกระทุ้งนะครับ
ค่ะ
ไป ไป
สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกเนี่ยต้องระวังในส่วนที่ต้นคอเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ต้นคอครับเพราะว่าจะต้องแบบ อะไรอ่ะจะต้องคอยตั้งลำคอให้ตรงเวลาเคาะมันจะต้องเอียงแต่เวลาเอียงผู้แสดงจะเปิดไปทางเห็นไหมครับจะไม่ก้มหน้า
ระมัดระวัง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าดูอีกทีนะครับ ไปครับ
อืม
อ้าวครูจะเคาะพอนะครับ
ก็ค่อยๆผ่อนคลายลง
ครับนี่คือท่าที่สองครับเรียกว่าท่าถองสะเอวก็จะได้ในเรื่องของคอ
ค่ะ ค่ะ ของสะเอว คอ
ลำคอนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของสะเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนท่าสุดท้ายนะคะ ชื่อท่าอะไรคะอาจารย์
ท่าสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นหัวใจ
ค่ะ
ถ้าในเรื่องของการแสดงโขนก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นแบบ แบบสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกำลังนะครับสังเกตนะการแสดงโขนหรือว่าการออกกำลังเนี่ยถ้าเราไม่มีกำลังเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ
หัวใจสำคัญใช่ ค่ะ
มีพละหรือในการให้มีกำลังขาแข็งแรงได้
ออกท่าได้ใช่ค่ะ
นะครับเรียกว่าท่าเต้นเสานะครับนี่ผมจะสาธิตไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อืม ค่ะ
พร้อม นั่งคุกเข่า
ค่ะ
นะครับก้าวเท้าขวา นะครับเห็นไหมครับมือขวาจะวางที่หัวเข่ามือซ้ายจะห้อยลงตรงไปนะครับผู้ผู้แสดงก็จะยืนเดินเปิดหน้ายืนตรง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ยกเท้าขวาย่อเต็มเหลี่ยมนะครับ พร้อม นะครับเห็นไหมครับแขนตึง
ค่ะ ตึง
นะครับจะบริหารที่ลำแขน
แขนตึงหลังตรง ค่ะ
ข้อนะครับย่อเห็นไหมครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับหนึ่ง สอง สามนะคุณจะเคาะป๊อกป๊อกหนึ่ง สอง สามถ้าผู้ชมไม่มีไม้ก็ใช้คำว่า ป๊อกป๊อก
ป๊อก
แล้วผู้แสดงก็จะเคาะเออก็จะนับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามนะครับ
ค่ะ
พร้อม หนึ่ง สอง สามยกเห็นไหมครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้ จะเป็นท่าที่เมื่อยที่สุดนะครับ
อืมเพราะว่าต้องเกร็งส่วนขาด้วย
เรียกว่า ยกขาหนีบน่องนะครับดันปลายเท้าขึ้นเห็นไหมครับ
ค่ะ
ส่วนเนี่ยถ้าขาขวาไม่มีกำลังจะยืนไม่อยู่นะครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราจะเคาะจังหวะที่สองแล้วจะให้ผู้สาธิตเต้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
อาจจะได้เห็นว่าเขายืนอย่างไรแล้วเขาจะได้กำลังยังไงนะครับพร้อมจังหวะที่สอง
ค่ะ
ไป หมายตามจังหวะครับ ไม่ต้องเร่งครับ
อืม ยืนถ้ายืนให้มั่นคง
ครับจะเต้นอย่างเงี้ย ครับจะเต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะไม่มีไปข้างหน้าจะไม่มีถอยหลังจะไม่ไปขวาไปซ้ายนะครับจะอยู่กับที่
ค่ะ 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 ค่ะ
โบราณจริงๆเนี่ยเขาจะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งที่เขาเรียกว่าเต้นเสา
เต้นเสา
ผู้ผู้ฝึกเนี่ยก็จะแปะที่เสาแล้วก็จะอยู่เงี้ยเสาก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม
เขาถึงเรียกว่าเต้นเสา
เต้นเสา อันนี้คือที่มาของคำว่าเต้นเสานะคะ
นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ผู้แสดงนับแค่ยี่สิบนะครับเป็นการสาธิตจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเต้นโขนจริงอ่ะนับเป็นร้อยครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้านับเป็นร้อยผู้แสดงโขนเนี่ยก็จะมีกำลังนะครับถ้าผู้ชมอยู่ทางบ้านจะเต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
นับนะครับระวัง นับ
หนึ่ง
หนึ่ง สองให้นับยี่สิบแล้วอยู่กับที่นะครับจะอยู่ท่าย่อนับดังๆครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่
อันนี้มีการแบ่งชุดแบ่งอะไรไหมคะ
ห้า
ก็มีพระยักษ์ลิงแต่เวลาสาธิตหรือเวลาฝึกหัดโขนเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำแบบเดียวกันครับ
แบบการ อืม ค่ะ แล้วช่วงจังหวะการนับก็นับไป
แปด
เหมือนกันเลยครับจะเหมือนกัน
เรื่อยๆจนเนาะอืมค่ะ
เก้า
นะครับ
สิบ
สิบเอ็ดเห็นไหมจังหวะ
สิบเอ็ด
ค่ะ
สิบสอง
สิบสองเห็นไหมเราจะได้จังหวะเราได้กำลัง
สิบสาม
ค่ะ
สิบสี่
แขนตึงครับแขนตึงจะได้กำลังย่อลงครับย่อลงแล้วดันปลายเท้า
อืม หลังต้องตรง
สิบหก
ขึ้น
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด
จังหวะก็เคาะยังไงครับ
เก้า
ลง
ยี่สิบ
ครับถ้าเป็นพระนะครับถ้าเป็นตัวพระ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะตั้งข้อมือ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวลิงนะครับนิ้วชี้จะตึงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นก็จะงอนะครับนี่คือมือลิง
ค่ะ
นะครับแต่ผู้ชมไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ
<chuckles> ค่ะ
ตั้งตั้งแบบธรรมดาครับเอาสมมุติตั้งธรรมดาครับตั้งธรรมดา อ่านะ
อืม
รวบเท้าขวายืนตรงนะครับระวังนะครับ
ค่ะ
จะจบแล้วครับจะจบรวบเท้าขวายืนตรงครับ ครับทำต่อเลยครับดึงขาลง ครับดึงขาขวาลงมา แล้วก็นั่งพับเพียบครับ ครับ
ค่ะ อยากให้อาจารย์ฝากข้อควรระวังให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านจะมาเอ่อปฏิบัติตามอะค่ะ
ครับก็สิ่งแรกเลยต้องได้จังหวะนะครับก็ต้องนับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามจังหวะเปิดก็คือ หนึ่ง สอง สามถ้าจังหวะปิดต้องหยุดนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
สะเอว
ค่ะ
กำลังขาแล้วก็ต้นแขนนะครับ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะทั้งหมดสามท่านะคะ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์สาธิตอีกรอบให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันค่ะ ท่าแรกเลยค่ะอาจารย์
ครับท่าแรกท่าตบเข่านะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ ท่าตบเข่าค่ะ
พร้อม ครับท่าแรกท่าตบเข่า
ค่ะโดยท่านี้ สามสิบ ครั้ง
ครับทำโดยประมาณสามสิบครั้งนะครับ
ค่ะทั้ง ค่ะทั้งเปิดและปิดนะคะ
ครับนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
ค่ะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปเป็นจังหวะเปิดหนึ่ง สอง สามหยุดนะครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเอามือลงนะครับทำแบบนี้สักสามสิบครั้งก็จะได้กำลังนะครับผม
ค่ะ สามสิบครั้ง ค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ ท่าที่สองค่ะ
ครับท่าที่สองนี่ก็เรียกว่าท่าถองสะเอว
ท่าถอง ถองสะเอว ค่ะ
นะครับพร้อมนะครับ ยกมือ เห็นไหมครับ
ค่ะ
จะได้ทั้งสะเอวและก็คอดูนะครับ
และ แขนด้วยค่ะ
นับไปก็ได้ครับแต่จริงๆการเรียนโขนเนี่ยจะไม่นับเฉพาะท่าถองสะเอวนะครับเช่นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองนะครับ สาม
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ้าวเอามือลง
ค่ะ โดยท่านี้ก็จะทำเริ่มต้นที่
เห็นไหมครับ
สามสิบ ครั้ง
ครับประมาณสามสิบครั้งนะฮะถ้าทำมากเดี๋ยวคอก็จะเคล็ดอันตรายนะครับ
เหมือนกัน ค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ที่เริ่มฝึกแค่ สิบ ครั้งก็พอนะคะเบสิกไปก่อน
ครับก็ประมาณนั้นนะครับ
ในส่วนท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่สามค่ะ ท่าเต้นเสา
ครับท่าเต้นเสาเนี่ยนะครับดูนะครับจะบริหาร
ค่ะ
ที่ต้นขาและกำลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พร้อม นั่งคุกเข่า เห็นไหมครับ ตามองไกลไว้ก้าวเท้าขวา
ค่ะ
นะครับยืนตรง ครับนิ่งๆไว้ครับนิ่งๆยกเท้าขวาแล้วย่อเต็มเหลี่ยมนะครับ
ค่ะ
จะได้กำลังขาแล้วนิ่ง ครับ ถ้าจะทำตามก็ได้นะครับย่อนิ่งๆแขนตึง
ค่ะต้องยืนให้มั่นคง ค่ะ
นะครับเปิดไปคางนะฮะย่อตรงนี้ด้านหลัง
เปิดไปข้างขึ้น ค่ะ
นะจะได้ส่วนหลังที่ตรงนะครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับขวาซ้ายขวานับขวาหนึ่ง สอง สามแล้วยกขาซ้ายนะครับ
ค่ะ
นะครับหนึ่งสองสามยกซ้ายนะครับแล้วนิ่งไว้
หนึ่งสองสาม อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง
ครับแล้วครูจะเคาะป๊อกป๊อกเต้นไปเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เต้นอ่า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองอ่า
ค่ะ
สามนับสักประมาณสามสิบครั้งก็จะได้กำลังนะครับแต่ในที่นี้เราจะให้นับแค่สิบครั้งนะครับ
สามสิบครั้ง ค่ะ ค่ะ
หก เจ็ด แปด เก้าแล้วหยุดนิ่งนะครับย่อเต็มเหลี่ยมนิ่งนะครับนี่ครบสามสิบครั้ง
และในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์คำรณสุนทรานนท์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนาฏศิลป์ไทยภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กราบขอบคุณค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่รับชมไม่ทันหรืออยากจะดูซ้ำก็สามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี หรือคุณผู้ชมท่านไหนมีข้อเสนอแนะหรือคำถามอะไรก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการ Thai Exercise ของเราก็ได้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันพิมพ์และอาจารย์คำรณ พร้อมทั้งทีมงานทุกๆคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ